แกนี่นะชอบมากไม่เอาไปให้เองล่ะ
เขาน่ารักจะตายฉันไม่กล้า
ระวังไว้เถอะยายกิฟจะฆ่าไปกิน น่ากินนะเนี่ย
แล้วนี่ อ่ะฉันฝากไปให้ด้วยแล้วอาทิตย์หน้าฉันกะว่าฉันจะเอาไปให้เองนะเลยบอกความในใจเขาด้วย
อืมดีละดีละ
เกรงใจแย่เลยมีของมาให้ทุกวันเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังทำมาให้ ยากอยู่โปรเจกต์นี้
จริง แกวันนี้เหมือนเดิมนะ ฉันฝากเอาของไปให้เขาหน่อย
แหม แกนี่นะชอบมากไม่เอาไปให้เองล่ะ
ก็ฉันอายอะแก เขาน่ารักจะตายฉันไม่กล้า
ไม่กล้าแล้วเมื่อไรจะได้คุยกับเขาสักทีฮะ
เอาน่าฉันขอเวลาอีกหน่อย ถ้าฉันพร้อมเมื่อไหร่อะนะฉันจะบอกแกเอง แล้วฉันนี่แหละจะเป็นคนเอาของไปให้เขากับมือเลย
จ้างั้นก็รีบๆแล้วกันฉันเนี่ยส่งของให้แกมาหลายเดือนละส่งจนฉันเองเนี่ยไม่มีแฟนกับเขาแล้วเนี่ย
โชว์คุณเพื่อนรบกวนหน่อยนะเดี๋ยวถ้าฉันคบกับเขาเมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะเลี้ยงข้าวแกมื้อใหญ่เลยแล้วหลังจากนั้นน่ะฉันนี่แหละจะเป็นคนหาแฟนให้แกเอง
อย่าอย่านานนะเดี๋ยวฉันขึ้นคานพอดี
ได้
โอเคดิวเดี๋ยวฉันเที่ยงเนี่ยฉันเอาไปให้
ได้เลย
ได้
โอเค
ทำงานต่อ
แก ฉันเห็นแกคุยกับเออด้วยอะเป็นไงบ้างอ่ะเขาบอกว่าอะไรบ้างอะบอกหน่อยดิ
ไม่มีอะไรหรอกแก เขาก็แค่บอกว่าขอบคุณนะ แล้วก็สลัดอร่อยมากแค่นั้นเอง
อุ้ยจริงเหรอฉันดีใจว่ะฉันตั้งใจทำสุดๆเลยนะ
แหมเขินใหญ่เลยนะเนี่ยแก ว่าไง ใกล้ได้เวลาสารภาพรักหรือยัง
เอาไงดีอ่ะฉันก็อยากบอกเหมือนกันนะแต่ฉันไม่กล้าว่ะ
ไปคิดให้ดีๆ พร้อมแล้วก็ค่อยบอกเขา ฉันน่ะเป็นแม่สื่อให้แกอีกไม่นานแล้วนะ มัวแต่ช้าระวังไว้เถอะยายกิฟจะฆ่าไปกิน
อืม
ฉันได้ข่าวว่าเอิร์ธอะฮอตไม่เบาเลยนะ
โหยแกอย่าพูดอย่างนี้ดิ
ฉันล้อเล่นน่ะ
เฮ้ยเออว่าแต่พรุ่งนี้ทำอะไรให้เอิร์ธกินดีอะ
แล้วแต่แกเลย
บราวนี่ไหม อืมหรือว่า สเต็กดีอะ
ไม่รู้ดิ แต่เอิร์ธเขาก็ไม่กินเผ็ดอยู่นะ น่าจะกินได้
อุ้ยแล้วแกรู้ได้ไงเนี่ย
ก็เห็นเขาพูดพูดกันแหละ
รู้ดีกว่าฉันอีกอะ
เขาก็พูดกันในออฟฟิศอะ
จริงเหรอ
อืม
ได้ได้เดี๋ยวฉันคิดก่อนนะว่าจะเอาอะไร
อืม
เข้ามาเลย อ่ะไอซ์
สวัสดีค่ะพี่กอมเซ็นเอกสารให้หนูหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า เอกสารอะไรเนี่ยมาดูดิ
นี่ค่ะ
เป็นไงบ้างอะเราอะจีบผู้ชายไปถึงไหนละ
ก็ยังส่งของให้อยู่นะพี่แต่ไม่กล้าบอกเขาอะ
รีบบอกเถอะแม่คุณ เป็นผู้หญิงอะก็หัดเริ่มก่อนก็ได้ มัวแต่ชักช้าจะหาพี่ไม่เตือนนะ
จ้าแต่ก็ดูเหมือนเขาแอบมีใจอยู่นะพี่หนูอะฝากปูนิ่มส่งของให้ทุกวันเลยแล้วเขาก็บอกมาด้วยนะว่าสลัดอร่อยมากหนูนะโคตรดีใจเลยเดี๋ยวไว้ทำมาให้พี่กินนะ
ได้เอาดิ แต่ว่าพี่ก็งงนะเนี่ยทำไมไม่เอาไปให้เขาเองอะทำไมฝากปูนิ่มไปให้ เดี๋ยวเขาชอบกันขึ้นมาเราจะรู้สึก พี่เราเจอมาเยอะแล้วแบบเนี้ย
ไม่หรอกนะเขาก็รู้ว่าหนูชอบ เนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ฝากของไปให้เขาเลย
จ้าแม่ลูกสวย อ่ะ เซ็นให้แล้ว
ขอบคุณนะคะงั้นหนูไปก่อนนะพี่
จ้า
แก ไหนของที่จะให้เอิร์ธอะฉันรออยู่เนี่ย
ฮะ อ๋อแป๊บแป๊บเดี๋ยวฉันหยิบให้ อ่ะนี่
อืมน่ากินนะเนี่ยงั้นฉันเอาไปให้เลยนะ
โอเคแกขอบใจมากนะเออแล้วนี่ อ่ะฉันฝากไปให้ด้วย แล้วอาทิตย์หน้าฉันกะว่าฉันจะเอาไปให้เองนะ แล้วก็กะจะไปบอกความในใจเขาด้วย
อ๋อเหรอ อืมดีละดีละรีบๆบอกเขาก็ดีเขาอาจจะรอแกไปบอกเองอยู่ก็ได้นะ
อืมขอบใจมากนะแก แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยอะ
ไม่เป็นไรงั้นแม่สื่อคนนี้เอาของไปให้เอิร์ธก่อนนะ
จ้า
นี่แก
เฮ้ยได้หยุดสักทีนะพวกเราหลังจากทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้ว
แล้วนี่แกไม่คิดจะไปเที่ยวไหนบ้างเลยหรือไง
วันหยุดก็อยากพักอะแกแต่ไม่อยากอยู่บ้านนะมาอยู่บ้านแกดีกว่าสบายใจกว่าเยอะเลย
จ้าเชิญตามสบายเลยจ้ะ
เออฉันคิดแล้วก็ตื่นเต้นว่ะแกฉันว่าฉันจะบอกกับเอิร์ธวันพรุ่งเนี้ยแต่ยังไม่รู้จะบอกไงเลยอะ ฉันน่ะไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะเว้ยแกว่าเขาจะชอบฉันไหมวะ
แกก็แค่ ทำตัวตามสบายเป็นตัวของตัวเองแล้วก็พูดออกไปอ่ะ ไม่แน่นะ เอิร์ธเขาอาจจะชอบแกก็ได้สายเปย์ขนาดเนี้ย
แหมฉันไม่สายเปย์อยู่แล้วให้มันรู้สึกบ้าง แต่ตอนนี้ฉันหิวแล้วอ่ะขอฝากท้องบ้านแกหน่อยนะ
จ้าแม่คุณเดี๋ยวฉันไปหาอะไรมาให้กินแล้วกัน
โอเคจ้ะ เฮ้ยปูนิ่มเธอไม่เก็บห้องเลยนะ โอ้เสื้อผ้าก็อื้อหือ เกลื่อนเชีย อ่ะฉันฝากไปให้ด้วย
ฮัลโหล ฮัลโหลปูนิ่ม นิ่มทำอะไรอยู่ บ้านไหม เดี๋ยวเอิร์ธไปหานะ
ของกินมาแล้วจ้า
นี่มันหมายความว่ายังไงปูนิ่ม
มันไม่ใช่อย่างที่แกคิดนะไอ้คือ
แล้วแกจะให้ฉันคิดยังไงไหนแกลองบอกมาสิ
คือฉัน ฉันไม่ได้ชอบเอิร์ธนะ แล้วฉันก็บอกเขาไปแล้วด้วยว่าแกอะชอบเขา
แน่ใจเหรอว่าแกบอกเอิร์ธไปแล้ว
ก็ใช่ไง ก็เอิร์ธเขารู้แล้วไงว่าแกอะชอบเขา
แล้วแกได้บอกเอิร์ธหรือเปล่าว่าของที่ให้เขาอยู่ทุกวันอ่ะฉันเป็นคนทำฉันเป็นคนฝากแกไปให้เขา
ฉันก็บอกไปแล้วว่าแกเป็นคนฝากมาให้ แล้วแกก็เป็นคนทำเองกับมือ เอิร์ธเขาก็บอกไปแล้วไงว่ามันอร่อยที่ฉันเคยบอกแกไปครั้งที่แล้วไง
แล้วจดหมายที่ฉันฝากแกไปอ่ะแกได้เอาไปให้เอิร์ธด้วยไหม
อะไรของแกเนี่ย ฉันเอาให้เอิร์ธไปหมดแล้ว แล้วฉันก็บอกเขาไปหมดแล้วด้วย
หรอและนี่มันคืออะไร
นี่แกมาค้นห้องฉันทำไมอะไอ้
ก็รู้อยู่แก่ใจอ่ะว่าฉันชอบเอิร์ธแค่ไหนอ่ะฉันทุ่มเทเพื่อเขาทุกอย่างอ่ะและฉันก็รอวันที่จะบอกเขาจากปากฉันเองซึ่งมันก็คือวันพรุ่งนี้แล้วอ่ะปูนิ่มมันเกิดอะไรขึ้นฉันไว้ใจแกฉันเชื่อใจแกทำไมแกทำกับฉันแบบนี้วะปูนิ่ม
ฉัน
ให้เราเหรอ โหขอบคุณมากเลย เกรงใจแย่เลยมีของมาให้ทุกวันเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังทำมาให้อีก พอดีเราลองทำสลัดอ่ะ
ทำเองเลยเหรอ
ใช่ทำเองเลย
ได้ งั้นเดี๋ยวเจอกัน
ได้
แบบที่นัดไว้
ได้
เดี๋ยวเราไปก่อนบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย
เราไปดูหนังกันนะ มันหยุดเนี้ย
ได้ดิ
อุ้ยผมเป็นไรอะ
ฉัน เอิร์ธมาได้ยังไงอะ แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่ที่รู้ว่าไอชอบเราไงปูนิ่ม ขนมไอก็เป็นคนทำ ทุกสิ่งทุกอย่างไอก็เป็นคนฝากเธอมาให้เราใช่ไหมล่ะ แต่ปูนิ่มก็บอกว่าเป็นคนทำเองทุกอย่าง
ที่เราทำไปอ่ะก็เพราะว่าเราชอบเอิร์ธชอบไม่ได้ต่างจากไอซ์เลยนะ เราขอโทษนะเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธอย่าทิ้งเราเลยนะ
เราขอโทษนะปูนิ่ม แต่เราไม่ชอบคนโกหกอ่ะ คนที่ทรยศได้แม้กระทั่งเพื่อนตัวเองอ่ะเรารับไม่ได้จริง
เอิร์ธ ไอซ์คือฉัน
พอเถอะปูนิ่ม แกไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ทุกอย่างมันชัดเจนหมดแล้ว ฉันจะบอกอะไรให้นะปูนิ่ม ความรักอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ที่ฉันยอมทำทุกอย่างอ่ะก็เพราะว่าฉันชอบเอิร์ธและฉันอ่ะก็รักและไว้ใจแกมาก แต่ดูสิ่งที่แกทำกับฉันดิ มันทำลายความไว้ใจและความรู้สึกที่ฉันมีหมดเลยอ่ะ ฉันเสียใจที่แกทำแบบนี้นะปูนิ่ม
เราเองก็ต้องการความรักดีๆเหมือนกัน รักที่จริงใจต่อกัน รักที่ไม่ต้องโกหกกัน เราก็เสียใจนะ ที่ครั้งหนึ่งเคยมีความรู้สึกดีๆให้ปูนิ่ม แต่เราคงไปกันต่อไม่ได้แล้ว ขอโทษนะ ไอ้เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิ เราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ อย่าทิ้งเราไปนะ เราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ
อย่าทิ้งเราไปเลยนะได้ยินชัดปะวะ